ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหลอกเกินมึง นะฮะไม่เป็นไรเพื่อนใส่แมสนี่แหละหล่อด้วยด้วยด้วยหน้ากากนี่แหละฮะ โอเคเนาะเอางั้นเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกาเนี่ย เสียเวลานะฮะก็ขอเชิญท่านอาจารย์คำผิวนะฮะขึ้นมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานให้กับพวกเราในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว
ฮัลโหล สวัสดี ลูกๆทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีลูกก่อนพ่อยิ่งสวัสดีค่ะพี่ปัญญาพี่สมพร น้องชนิสาน้อง คมคายแล้วก็น้องยุทธพันธ์วันนี้มีครูบาอาจารย์มาคงจะมาแค่นี้มั้งอาจารย์เรื่องกับอาจารย์บุญศรีบอกว่ารับทราบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มาดีใจที่สุดเลย ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้รับคำเชิญมาวันนี้เอ้าพิธีกรหาย
โอ้มาอยู่ใกล้
มายืนเป็นเพื่อนมันเผื่อถูกยิงฉันฉันจะได้มีเธอเป็นกำบัง
ๆถามว่า
ดีใจเพราะหลายปีที่แล้วเนี่ย ขาดงานนี้ ติดภารกิจไปไหนก็ไม่รู้ปีที่แล้ว ไม่ได้มา แต่ปีนี้พอ แอดกับ จิรพันธ์ ไปหาที่บ้านนึกว่าจะไปแจกการ์ดงานแต่ง ดีใจหมดเลยที่ไหนได้บอกว่าอาจารย์ครับวันนี้เอ่อ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง มาที่นี่ ตกปากรับคำเลยบอกไม่รู้ว่าวันที่สิบเจ็ดฉันจะปฏิเสธ ใครจะมาเชิญไปไหนก็ไม่ไปก็จะมางานนี้ถ้าเป็นเวลานี้ พอมาเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกโอ้โหอบอุ่นมากเลย เลี้ยวรถเข้ามาจะมีที่จอดไหมวะ มองหาที่จอดรถ ไม่รู้ว่ารถใครอยู่ตรงนั้นอ่ะจอดปิดตูดไว้แล้วห้ามออก ปิดหน้าปิดหน้าห้ามออกสงสัยรถไอ้จอมหรือเปล่าไม่รู้ เอ่อห้ามออก แล้วยิ่งเข้ามาข้างในนี่ยิ่งโอ้โหอบอุ่นมากเลย ต้องขออภัยบางคนครูจำไม่ได้จริงๆ เพราะอะไรบางคนเนี่ยฟันหาย ผมหาย ต้องขออภัยจริง เออหลายคนครูจำไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ จำหน้าได้แน่ๆแต่ชื่อต้องขออภัยว่าเวลาเธอมาเจอพวกครูจะต้องบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ครับผมจอมครับ อ่า
เชิญอาจารย์ทุกท่าน
ต้องต้องบอกชื่อด้วยเพราะว่ามันตั้งกี่ปีเราไม่เจอกันอ่ะ กี่ปี สามสิบหรือยัง กี่ปีที่เราไม่ได้ไม่ได้เจอกันอ่ะกี่ปี
น่าจะสามสิบอาจารย์แต่เราจบปีสาม
สามสิบเนาะไม่ตั้งแต่ออกมาจากโรงเรียนน่ะมันกี่ปีแล้ว
เออ มานานยังมึง
เพิ่งมา
นะ
เนี่ยมันพองโต๊ะ
ไปไหนมา
ผมแต่ขออนุญาตเขาเลยยัง
ติดมอผอติดโร
ยัง
อ๋อ
อยู่เนี่ย
มีงานไปสุพรรณอยู่เลย
ออกปีสามหนึ่ง
เดี๋ยวนะ กินแล้วเนี่ย
กินได้เลย
เฮ้ยปลาดุก
โอ้เก่งมากธีรพันธ์
เอออร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลย
เพราะเพราะคุณคนฉลาด
มาใคร
เดี๋ยว
แน่อ๋อ
ทีนี้
อยู่
พอมาเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วชื่นชมว่าพวกเราสามารถที่จะรวมตัวกัน
เชียร์ที่มุมม่วนเมียนะพอ พอมาเงี้ยปุ๊บมันจะงอนงอนเงี้ย
ยังงงยังยัง
ได้แบบนี้มันเป็น
เรื่องของเรื่องอีวาด
มันเป็นการประกาศศักยภาพของเด็ก
อีนุชอะไรเคยไปกินกับบ้านนะก็ที่มุมอ่ะ
เออ
ขามทะเลสอครู
แต่มันมีอยู่วันหนึ่งไอ้จีไป
ครูบอกตัวเองเสมอว่าครูไม่เคย
เออ
อยาก
อายที่ครูเดินไปเวทีไหน
อยู่ๆกับอาจารย์แอดไปจีมันแอบ
แล้วครูบอกเขาว่า
เออ
โทรไม่บอก
ครูเป็นครูโรงเรียน
เออ
เองเนี่ย
เออ
ขามทะเลสอวิทยา
ที่จัดแอดอยากกินส้มตำเองก็ไปหุ้นกันไปซื้อส้มตำกลับมาอีวาอีวาดไปอีกนี่
โรงเรียนบ้านนอกเว้ย แต
เออ่
แต่ทีนี้ทางบ้านลูกหลานเขาละโทรไปบอกว่ามีผู้หญิงผมต้องท้องไปดาว
ความเป็นบ้านนอกของเรามันคืออินเตอร์ใน จิตวิญญาณของพวกเรา
อีวาดนะ
ตอนนี้ขามทะเลสอไม่ต้องไปบอกใครว่าฉันมาจาก
โทรมาเลย
เออ
ขามทะเลสอพอพูดขามทะเลสอปั๊บเขาจะต้องหูผึ่ง
เอาก็เพื่อนกันเพื่อนกันแล้วทำไมมาตอนที่ฉันไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันจะขามเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ขามทะเลสอเป็นอะไรที่
หึง อืม ไปว่าดอกโอ้เมียมึงดุแต่เว้ยกูไม่ไปแล้วบ้านมึง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นทำเลทอง
เอาแล้วใครนั่งเนี่ย
ไม่ไม่มีใครนั่งหรอก
เป็นเป็นทำเลทองในเรื่องของ
อ่านะ
อืม
พื้นที่เป็น
นั่งกูไม่รู้จะลงที่ไหน
เป็นโรงเรียนที่ใครก็อยากมาครูลองไปเปิดในเฟซอาจารย์สมบูรณ์บอกว่าการจะมาอยู่ขามทะเลสอได้เนี่ยจะต้องเป็นยังไง
น้อยหน่าพานั่งโต๊ะแรกมันมันจึงเหลืองบท
ลงในเฟซอาจารย์สมบูรณ์เล่นเฟซไม่เป็นเดี๋ยวนี้โอ้โหเก่งแล้ว เดี๋ยวนี้เก่งมากนี่คือสิ่งหนึ่งที่ประกาศศักดาของความเป็นขามทะเลสอและยิ่งการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของ
มีมีอาจารย์ด้วย
ของเด็กๆขามทะเลสอเนี่ย
อ๋ออาจารย์ปัญญา
ใช่
คือสิ่งที่
จำไว้คนเดียว
หัวใจของคนเป็นครูต้องการมากที่สุด
อาจารย์เฉลียวไง
หันหน้ามานะ
นะคะ
เออ
อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
พอวันเกษียณไม่ไป
นะ
ไม่ว่าครูจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม
ตอนที่แกมาสอนใหม่ๆแกสาวเนาะ
ไอตอนนี้แกก็สาวอยู่
ใช่ไหมล่ะ
อนาคตข้างหน้าครูคงไม่อยู่พอร้อยปี
เฮ้ยตอนนั้นแกเหมือนก็เพิ่งจบมาหรือเปล่าเลย
เออ
แต่รุ่นลูกรุ่นหลานพวกเราจงสืบทอด เจตนารมณ์ของความเป็นเลือดฟ้าแดงเอาไว้ ฝากไว้ในความทรงจำดีๆที่พวกเรามีให้กันและกัน นะคะ แล้วก็ วันนี้ชื่นใจอย่างหนึ่งพวกเราไม่เลือกที่จะไปจัดงานใหญ่โต อะไรอะในในสถานที่ที่เราต้องไปอุดหนุนคนอื่นดีใจที่พวกเราเห็นความสำคัญของเพื่อน สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของเพื่อนเรารุ่นเราเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราควรทำ
เอา
อืม
เพื่อนทำอะไรสนับสนุนกันมันไม่พอให้ไอ้นกมันรวยได้ภายในวันเดียวหรอก แต่เป็นเรื่องของน้ำใจเป็นเรื่องของ
เนี่ย
หืม
เดี๋ยวมีด่านตรงไหนเนี่ยนี่จะลงเข้ากลุ่มไปเรื่อยๆนะสัก
การได้ใช้ทรัพยากร ของพวกเราเองที่มีอยู่ ให้เป็นประโยชน์
ช่วง สามสี่ทุ่ม
โอ้
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในวัน
กลุ่มตั้งสองพันคนเลยเนี่ย
นี่มันจะมีบอกไปเรื่อยพอช่วง
นี้ ที่มาร่วม
เออ
สี่ทุ่มเองค่อยบอกใกล้ๆเลิกอ่ะ
พบปะกัน
เออเออ
อยากให้แลกเปลี่ยนอยู่ในโต๊ะเดียวกันนั่งคุยกัน
แต่เองยังพลาดเลยวันนั้นไปนั่งกินต้นขาม
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ตอนนั่งกินมันบอกเอ เอส มี
แกไปทำอะไรมา
เออ
ก็ว่าจะไปสายไหนไม่ต้องไปแล้วกินเสร็จเลยออกมา
เล่าสู่กันฟัง อะไรที่เป็นเรื่องล้มเหลวก็เล่าสู่กันฟังได้
ดอกไม้ประดับตรงนั้นเพิ่นเล่มเลย
เออตรงนั้นประจำอยู่แล้ว
อะไรที่เป็นเรื่องดีประสบความสำเร็จ
แม่งผ่านไปสองชั่วโมงแล้วไงทั้งที่เลิกไอ้
เออ
ก็เล่าสู่กัน
นู่นต่อ
เออ
ฟังได้
มันคือเวลากินแล้วสติสตังค์มันก็เนาะ
แล้ว เขาเรียกว่าอะไร
เออ
แลกเปลี่ยนกันเพื่อบางทีเพื่อนเราเนี่ยจะได้เอาสิ่งที่เป็น
เอามีช้อนเดียวเลย
บทเรียนของเพื่อน
ก็นี่ไงของมึง
เอาเนี่ย
ไปปรับใช้ในชีวิตให้มันดีขึ้น
เอออันนี้ของกูกูเอามานี่ กูมาต่างหาก
เอาละอีกคนหนึ่งมัน
เพราะทุกวันนี้เราต้องสร้างฐานะสร้าง
มีสมศักดิ์ ศรีเป็น
สมศักดิ์สม
ความมั่นคง
น้องชายเลย
น้องกู
ให้กับชีวิตแล้วเพราะฉะนั้น
ที่โยมมาขอเป็นเพื่อนเฟซ
อย่าหวงความ
เออมาน้องกูน้องน้องชาย
แต่กูเห็นนามสกุลบอก
สำเร็จของตัวเองจงบอกต่อให้เพื่อนเพื่อน
ต้องรู้จักกูแน่วะ
<laughs>
หรือว่ามันรู้จักในนามน้องพี่เดือนก็ไม่รู้นะ
ได้รับรู้รับทราบนะคะ
ใช่
อ่า
มันไม่รู้จักมึงดอก
หนีไม่ เมื่อกี้
มาเห็นมันเป็นเพื่อนกูนั่นแหละ
ครับ
อ่ะ
<coughs> แล้วมันมันมีเพื่อนร่วมกันคือพี่เดือนพี่อะไรเงี้ย
นั่น
เอออ๋อเออเออ
ร้านค้าเขาอะ
มันมันมันหนีมันเนี่ยทีนี้
ใช่ใช่
กูว่าใครวะแต่ว่าเห็นนามสกุลสมศักดิ์งั้นเดี๋ยวมันจะ
สุดท้ายนี้
เออ
ก็ไม่เห็นเสียหายเลย
ต้องขอ
เออ
อะไรใครมา
แก้วมึงอ่ะ
ต้องขอฝากความ
กินขวดเลยเลย
อ่ะ
ประทับใจของเพื่อนต่อเพื่อนของศิษย์ต่อครูที่มีในวันนี้ให้พวกเรา
กระดกเลย โอ้ยเอาขวดมาตั้งเหมือนโต๊ะจีนเลยไม่เอาไปแช่ไว้
จดจำนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีการนัดหมายกัน ถ้ามาได้ขอให้มาเถอะ
ชักเงินพอไม่พอ
เพราะว่าเราจะเจอกันอีกกี่ปีก็ไม่รู้
ไม่ได้มาช่วยเขาเลยครับสาม
อืม
นะ วันนี้
อาจารย์ทุกไม่ไม่จนจริงๆ
เป็นวันที่เขาเรียกว่างานอะไรขามสอสิบเอ็ด
เลยไม่มีเวลาส่งดอกมงดอกไม้อะไรเลย แต่ว่าอาทิตย์ละครั้งพอ
สัมพันธ์กินเข่าค่ำอะไรเมื่อกี้ถามแอดแล้วแอดบอกแล้วก็ลืม นะ อ๋อเรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นห้าสิบอัพนะขอให้งานนี้จงประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนมีความสุขและ อะไรดีล่ะในชีวิตอนาคตข้างหน้าขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญทำอะไรกิจการอะไรขอให้ได้ผลอย่างที่ตั้งใจและขอถือโอกาสนี้เปิดงาน เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นห้าสิบอัพณบัดนี้ค่ะ
อ่า
เอาเพิ่งเปิดเลย ไอ้ผลมันตั้งใจทำนะเนี่ย เออเออไอ้ผลทำนะ เออ ทำแล้วก็เปลี่ยนทำแล้วเปลี่ยนหลายทีแล้ว
เดี๋ยวร้องเพลงมาร์ชด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงมาร์ชด้วยกัน
ร้องเพลงมา
เป็น สง่าเขตฟ้าอันกว้างใหญ่
แดงอำไพดุจดวงใจไม่คลา
เขา
สัญลักษณ์
ฟ้าแดงแห่งพวกเรา
ใครวะเนี่ย ใครอะไรที่เป็นยังไง
ร่วมกันเข้าน้ำค้างทะเลต่อ
ตัวจำแกไม่ได้ พี่วัด
ทำงานเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยรวมน้ำใจพัฒนาอย่าย่อท้อ
นานๆเห็นกันเลย
มีความรัก
เสียสละไม่รังรอคิดทั้งเตือนด้วย
ไม่ต่อ
ต่อกรรมดี
เราขยันมันเพียร
มันเพียรเพื่อความรู้
รู้หน้าที่
ที่เธอสังเกตทันเหตุการณ์
เรารักชาติ
ชาติศาสนามหากษัตริย์ เป็นลม บารมีแผ่ไพศาล รัตนโกสินทร์ยิ่งยืนนานผู้ลูกหลานฟ้าแดงททส
มีใครจำเพลงมาร์ชของโรงเรียนตัวเองไม่ได้ไหมนี่ ต้องอัดเองนะเนี่ยไปฟัง
ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย ขอบคุณท่านอาจารย์นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีของชำร่วยนะฮะมอบให้กับอาจารย์ทุกท่านนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาเลยเป็นตัวแทนนะฮะ ใครจะขึ้นมอบดีอาจารย์แอดอยู่ไหมฮะ อาจารย์แอดนะฮะขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆหน่อยฮะ ขึ้นมอบของชำร่วยให้กับท่านอาจารย์นิดนึง นะฮะ แล้วก็ขออนุญาตนะฮะเรียนเชิญท่านอาจารย์เฉลียวนะฮะ
นี่จัดยังผิวนะ ทั้งผิวนะ
อาจารย์ปัญญานะฮะแล้วก็
เอออะไรว่า ยังมีเข้าคง
อาจารย์สมพรนะฮะ อาจารย์คมคายโอ้ยเรียกยากเนาะอาจารย์คมคาย เป็นอาจารย์ที่เรียกยากที่สุดนะฮะอาจารย์คมคายครับ ครับ อาจารย์ยุทธพันธ์ใช่ไหมฮะครับ เราเตรียมทั้งหมดกี่กล่องนะฮะ มีอยู่หกกล่องนะครับ แต่เดี๋ยวเราถ่ายรูปหมูเอาใช่ถ่ายรูปหมูก่อนก็ได้นะฮะนะฮะเดี๋ยวเจออาจารย์นะฮะ ครับมาไหม อ่าอาจารย์แอดขึ้นอ่ามอบทยอยมอบเลยก็ได้นะฮะครับ ครับแล้วก็จะได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ครับ
แกพร้อมผอมเนาะ
ขอให้อาจารย์นะฮะ มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะมาร่วมงานกับพวกเราอย่างนี้ทุกปีนะฮะ
คนเขาเว็บไซต์อาจารย์เรื่องไหม
นะครับ
ไม่ใช่
<laughs> โอเค
อาจารย์คมคาย อาจารย์ผู้ชายอ่ะ
นะครับ
คมคายคมคายผู้ชายเสือลายอ่ะคมคายอาจารย์คมคายผู้ชายนะ
ก็ต้องมีความปลาบปลื้มใจนะฮะที่
ใช่คมคายอยู่พลกลาง
อ่ะตอนนี้ขออนุญาต
เรื่องสีแก้วอีกคนหนึ่ง ได้แต่ไม่ได้มา
ขออนุญาตข้างหน้านะครับขอชินถ่ายรูปนะฮะที่ระลึกของท่านอาจารย์นะครับ อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนออกก่อนเพื่อนเพื่อนเอาจากอาจารย์เพียวๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้
ทีนี้ กูสั่งโค้กก็จองแล้วไอ้เค้กบ้านสวนอะไรเนี่ย นี่ใครแฟนเนี่ย
อ่า ขอรูปอาจารย์ก่อน
กูนี่วัดดี ไม่ออกไม่เจอไอ้
อ่ะ
ทักไลน์บอก
ไม่ใช่แต่เรานะครับที่มีความห่วงใยความคิดถึงกันนะฮะท่านอาจารย์นะฮะท่านก็มีความคิดถึงพวกเรานะครับวันนี้ท่านอาจารย์
กูว่าอีตุ๊กนี่มันต้องเป็นพี่ปีหนึ่งเพราะว่าในเฟซมันบอกว่า
เฉลียวแล้วก็ทีมงาน มีของมาฝากพวกเรา
อายุห้าสิบเอ็ด
นะครับทุกๆนะครับ
วันเกิดมันนะ จำไม่ได้ตุ๊ก
แล้วเชิญลูกๆขอทศสิบเอ็ดเราตั้งแถวตรงนี้เนาะ
มันเกิดหนึ่งสี่ ว่ามัน
รับของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกัน นะฮะอ่าที่อ่าเพื่อนกี้ในถุงครับในถุงไม่เอากระเป๋าตังค์นะ
เปิดแบร์กูสักคนไหมหรอ
นี่เลยครับก็มีอาจารย์ที่เห็นอยู่นี้เราก็จะพยายามอนุรักษ์
มันนี่เย็นน่าจะไปใส่ ไม่เป็นไร ได้
รักษา นะครับก็อยู่คู่กับการเรียนรุ่น
แต่ก่อนฮะเที่ยวเนาะแถวสำโรงอะไปอยู่ไง
นะครับของพวกเรา
เด็กนอนถามของพี่สมอะไรคะ
นะครับก็พี่แฟนนะครับรุ่นพี่รุ่นสิบนะครับที่มาดูผลงานรุ่นน้องสิบเอ็ดนะฮะอีกสักครู่เราคงได้ปะทะกับรุ่นสิบกันนะฮะสายสัมพันธ์ อ่ะเดี๋ยวเชิญอ่ะ เพื่อนๆครับเดี๋ยวเพื่อนจอมอ่าเพื่อนจอมเริ่มคนที่หนึ่งเลยครับเพื่อนๆขออนุญาตครับนะครับเรามายืนแถวอ่าเรียงกันนะครับเข้ามารับทีละคน นะครับเข้ามารับกับอาจารย์ทีละคนต่อจากเพื่อนจอมเลยครับ อ่าทุกท่านเลยครับ อ่าต่อหลังต่อจากเพื่อนจอมเลยนะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์เฉลียวเป็นตัวแทนอ่ามอบให้เนื่องในวันเกษียณเราก็ไปไม่ครบ แล้วก็เลี้ยง
แกจะยกปลาตามมาด้วยเลย
อ่าเลี้ยงขอบคุณก็ไม่ครบเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ยืนยืนอยู่เดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่
เนื่องเนื่องจากอาจารย์ชนิสาน่ะเตรียมจะจะแจกของที่ระลึกถ้าเกิดว่าโรงเรียนจัดกิจกรรม
นี่กินอะไร เบียร์ เบียร์ก็
วันเกษียณให้ เตรียมไว้รอปรากฏว่าปีที่อาจารย์เกษียณ
อ้าวพี่ล้วงน้ำแข็งใส่แก้ว
โควิดระบาด
ดีไม่เอาผู้ติดตามมาวันนี้
ก็เลยไม่ได้แจกใคร
มันมีแต่ว่าเมียคนอื่นนะ
ก็เลยเตรียมเอามาแจกต่อที่นี่นะคะ
ทีนี้มัน
ก็
ในนี้ก็มีคนสนิทกับเมียผม
เป็นที่ระลึก ให้กับทุกคน
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเลยว่ะ
จ้า
จริงๆไม่ได้คิดอะไรเขานะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันน่ะ
นะได้อาจารย์หมดเดี๋ยวขออนุญาตลูกๆขอทศสิบเอ็ด ถ้า
บอกแกว่าไหม
หมดลูกๆแล้วนะครับ
นู่นไปเอาของที่ระลึก
ลูกเขยลูกสะใภ้
ของที่ระลึกเออ
ขอทศสิบเอ็ด ร่วมด้วยนะ
ทำไมมีของที่ระลึกอ่ะ เอ้า อันนี้ของที่ระทึก เออของที่ระทึก ไม่ใช่จำด้วยนะ
อ้าว แล้วมีของที่ระทึกไหม
หวัดดีด้วยหวัดดีด้วยเห็น
คนนี้ใครคือหล่อแท้ คนเนี้ยเขาหล่อ
อันนี้เพื่อนเพื่อนรอเพื่อนรอนะครับชะลอ นะ อันนี้หนุ่มจันสวง
ขอทดสอบมีคนหล่อปานนี้ได้นี่
อันนี้อันนี้คู่แฝดครับ นะฮะปูป่า สาวกระบิน
บินมาเลย
อันนี้ช็อปพิเศษจันทบุรีสอยดาว อันนี้เด็กหนองแกครับ อันนี้เด็ก
ชื่ออะไรเด็กน้องแก
และลงหม้อ
เด็กน้องแกใช่ดมไหม
อ่าชุดนี้ หมดแล้วยังอีกเรียนเชิญสะใภ้ และเขย ขอทศสิบเอ็ดด้วยครับ เพื่อนโพดครับเพื่อนโพด เพื่อนโพดเอาเขยเขยรักมารับรางวัลกับอาจารย์ด้วย
มามา
อ่า เพื่อนอมครับ อ่าพี่ทิพย์อ่าพี่ อันนี้เขยเขยครับเขยรุ่นพามาด้วยมาเป็นคู่ด้วยมาเป็นคู่เลยมาเป็นคู่เลยอ่าแสดงตน อ่า อันนี้แฟนลุงอ่า
อ๋อเคยยินดีต้อนรับค่ะ
แฟนลุงนภา อันนี้ อาจารย์ต้องสื่ออาจารย์ต้องสัมภาษณ์เอง
โอ
นี่เขย้เขยสมโพธิครับ
เคยสมโพธิ อ๋อ โอ้ welcome to Thailand
ของไทยดีที่สุด ไทยดี อันนี้เทปเทปอ๋อ
เมียคนที่เท่าไหร่วะไม่มาเนี่ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ขอปีนสุดท้ายครับขอเรียนเชิญเพื่อนๆขอทศสิบเอ็ดครับ อ่าแหวน มายัง เออ อ่ะ อ๋อไอ้ป๋ายังเอาอีกเหรอ ไปเลี้ยงส่งที่ร้านอาหารแล้วยังเอาอีกเหรอ
คืออะไรยังไม่รู้เลย
อันนี้นะครับของเพื่อนแหวนนะครับใน
อ๋อกระเป๋า
จะเอาหมดกระเป๋าเลยเหรอ อ่ะหมดยังครับนั้น เรียนเชิญเพื่อนๆของสอสิบเอ็ดทั้งหมดเลยนะครับอ่าด้านหน้าเลยครับถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์นะครับ มาเลยครับเรียนเชิญเลย ขอให้ท่านผู้ชายเราไปยืนข้างหลังอาจารย์นะครับอ่าผู้หญิงนั่งข้างหน้านะครับเรียนเชิญเลย ครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอมอบไมค์ให้กับพิธีกรประจำค่ำคืนนี้นะครับซึ่งจะดำเนินกิจกรรมในช่วงต่อไปเรียนเชิญครับเพื่อนผลครับ
ขอบคุณอาจารย์แอดนะฮะที่อุตส่าห์มาช่วยเป็นพิธีกรนะฮะของผมมือสมัครเล่นนะฮะ โอเคงั้นขอเชิญเพื่อนๆเลยนะฮะมาถ่ายรูปร่วมกันครับเราจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกว่าปีนี้นะฮะ เราได้มารวมกันอีกเป็นปี ที่หกนะฮะแล้วก็ในแบบนี้เราก็จะมีเกิดขึ้นกันทุกปีนะครับบรรยากาศที่เรามาร่วมรุ่นนะครับในโรงเรียนขามโดยสอก็จะมีรุ่นสิบเอ็ดเราอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เราสามารถรวมตัวกันได้มากที่สุดนะครับ โอเคนะฮะ ผู้หญิง ย่อหน่อยฮะย่อหน่อยนะครับด้านหน้าย่อ
โทโทรศัพท์กูอยู่ก็ใครถ่ายไว้ให้ดาเด้อ
อ่านะฮะ